อายิ Namo สมูทดีเบบี้เฟสโฟม ยาดมตราโป๊ยเซียน
오빤 강남스타일. 강남스타일.
สาวกกังนัมชาวไทยเฮ ครั้งแรกกับคอนเสิร์ตใหญ่ในทวีปเอเชีย ปาร์คแจซองหรือไซ เจ้าของเพลงฮิตกังนัมสไตล์ ใน GANGNAM STYLE THAILAND EXTRA LIVE Concert วันลอยกระทง 28 พฤศจิกายนนี้ที่ SCG Stadium เมืองทองธานี
오 빤 강남 스타일. 강남스타일. 오빤 강남스타일. 강남스타일. 오빤 강남스타일. Sexy lady. 오빤 강남스타일. Sexy lady. 성숙해 보이지만 놀 땐 노는 여자, 이때다 싶으면 묶었던 머리 푸는 여자, 가렸지만 웬만한 노출보다 야한 여자, 그런 감각적인 여자. 나는 선어해. 점잖아 보이지만 놀 땐 노는 선어해. 때가 되면 완전 미쳐버리는 선어해. 근육보다 사상이 울퉁불퉁한 선어해. 그런 선어해. 아름다.
โอ๊ะโอ๊ะเอา โอ้โห
ขอบคุณเด็กๆนะคะ
แม่ คือจะบอกว่าเต้นมาตั้งแต่บ้านแล้วนะครับ คุณพ่อคุณแม่ไม่หยุดเปิดเพลงนี้เลย
ได้ยินเพลงนี้ปุ๊บเต้นเลย
เต้นตลอดตบมือให้อีกทีนะครับ เก่งมากลูก อ้าวละครับ
เก่งมากเลยนะคะ
ครับ
ค่ะเรียกว่ายืนยันนะคะว่า ไซนี่นะคะหรือปาร์คแจซองค่ะศิลปินเกาหลีกับเพลงฮิตนี่นะคะกังนัมสไตล์มาเปิดคอนเสิร์ตในบ้านเราแน่นอนวันลอยกระทงคือวันที่
ครับ
28 พฤศจิกายนนี้หลายคนสงสัยว่าไปแบบว่า
นี่อีกแค่8 วันเองนะพี่แหม่ม
ไปติดต่อเขาได้ไงเพราะตอนนี้เนี่ยเขาเป็นศิลปินที่ใหญ่มากเลยทีเดียวนะคะ
ครับ
เทียบเท่ากับฮอลลีวูดเลยทีเดียว
คือตอนนี้เนี่ยไปไกลแล้วนะครับสำหรับทรายนะฮะคนที่พามาอันนี้น่าสนใจยิ่งกว่าด้วยซ้ำนะฮะคือคำถามคือเอามาจนได้และเอามาได้ยังไงด้วยนะฮะ
ค่ะ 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 สวัสดีค่ะพี่วินิต
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คือที่เอามาได้ยังไงคือเด็กๆเหล่านี้นะคะ
นี่เป็นแฟลชม็อบอ่ะ
ค่ะโอ้เหรอ
ผมก็เพิ่งเจอเมื่อวานที่พารากอนเหมือนกัน
ค่ะค่ะ
ก็แถลงข่าวก็ไม่รู้อยู่ๆก็มาจากไหนก็ไม่รู้ก็เลยชวนมาช่อง 3ด้วยวันนี้
ค่ะค่ะโอ้เด็กๆน่ารักมากเลย
ครับ
แต่เรา
นะคะ
ขออนุญาตนั่งข้างล่างกับเด็ก
อ๋อเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
เดี๋ยวผมนั่งนี้สนุก
นั่งข้างล่างกับเด็กเลยนะคะ
คุยต่อเลย
คือถามพี่วินิตสั้นๆเลยว่าทรายดังขนาดนี้นะฮะแล้วคิวก็ทั่วโลกนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
มันยังไงครับอีกแค่8 วันนี้มาเมืองไทยแล้ว
อย่างนี้ครับเรา Fresh Air Festival ติดต่อร่วมด้วยกับทาง Universal Music นะครับ เราพยายามมาประมาณ 2 เดือนแล้ว
ค่ะ
ครับแล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดที่ PSY และ Management Team ของเขาที่อยู่ที่อเมริกาเนี่ยนะครับตัดสินใจว่าจะมาเมืองไทยก็มาจากเหตุผลว่า เป็นปีมหามงคลของพระเจ้าอยู่หัวครับ
ค่ะ
ก็อยากจะมาร่วมมีความสุข แล้วก็ถวายพระพรร่วมกับคนไทยด้วยครับ
อ๋อค่ะ
ครับ
แล้วเพลงของไซเนี่ยเรารู้จักเพลงเดียวกังนัมสไตล์หลายคนบอกว่าเอาแล้วเพลงอื่นๆของเขาเราจะยังไงดี
อัลบั้มทั้ง 6 ชุดของเขาเนี่ยไม่ธรรมดาเลยนะครับผมว่าผลงานเขามีอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ
แล้วก็สนุกทุกเพลง
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นสล็อตที่เขาเลือกมาเนี่ยน่าจะเป็นสล็อตที่ดีที่สุดของเขา และที่สำคัญก็คือเรามีศิลปินรับเชิญที่จะมาเติมบรรยากาศวันลอยกระทงให้มีความหมายมากขึ้น
อืม ค่ะ
ครับ
โจอี้บอยสิงห์เหนือเสือใต้สไปเดอร์มังกี้แล้วก็มีดีเจกับนักร้องรับเชิญจากเกาหลีอีก
ค่ะ
2 คน
ค่ะ
และยังมีเรื่องราวของประเพณีไทยลอยกระทง แล้วก็จะเป็นเรื่องของกังนำผสมลอยกระทงของ
ค่ะ
นโยงนพวง นา
น้ำพวงน้านง
นงนะฮะ 3 คนด้วยครับ
ค่ะค่ะสามคนนะคะ เห็นบอกว่าไซเวลาเขาไปแสดงที่ไหนก็แล้วแต่สื่อเนี่ยจะให้ความสนใจมาก
ครับ
ครับ
ทั้งในแล้วก็ต่างประเทศนั้นๆเนี่ยนะคะ อันนี้ก็เรียกว่าเป็นจุดดีเหมือนกันที่เข้ามาในช่วงลอยกระทง
ครับ
สื่อต่างชาติก็จะได้เห็นประเพณีกระทงของไทยเรา
ใช่ครับ
อืม
ก็ถือว่าเราอาจจะโชคดีโบนัสหลายหลายชั้นด้วยกันนะครับ เพราะว่าการมาของเขาเนี่ย
ค่ะ
เลือกมาวันซึ่งเนื่องจากกำหนดการของเขาเปลี่ยนแปลงอยู่
ค่ะ
ค่อนข้างสูงมากเลยนะครับอย่างล่าสุดก็เพิ่งจะไปรับรางวัลที่
ครับ
American Music Award
ค่ะ
แล้วก็ไปร่วมกับศิลปินใหญ่ๆทั่วโลก แล้วก็ตอนนี้เขาเป็นศิลปินของโลกไปแล้ว
ของโลกไปแล้ว
อ๋อ
เพราะการที่จะเลือกมาเมืองไทยเป็นประเทศแรกของเอเชียจะต้องมีเหตุผลสำคัญก็อย่างที่ผมเรียนไปแล้ว
ครับ
และที่สำคัญที่สุดก็คือมาร่วมในเทศกาลลอยกระทง
ค่ะ อืม
ซึ่งเป็น ประเพณีที่เป็นงานใหญ่ระดับโลกของเราเหมือนกัน
ครับ
ค่ะ
ก็น่าจะทำให้โอกาสนี้ศิลปินระดับโลกกับเทศกาลระดับโลกของเราเนี่ยมีชื่อเสียงมากยิ่งขึ้น
เออ
ครับ
ก็ช่วยประเทศเราด้วย
ค่ะ
ผมถามนิดเดียวเรื่องของบัตรนะฮะบอกว่าบัตรนี่
ครับ
ไม่จำหน่าย
หาไม่จำหน่ายแล้วคนจะไปดูต้องทำยังไงฮะ
ก็โชคดีครับเรามีผู้สนับสนุนใจดี 8 รายด้วยกันนะครับช่วยกันลงขันนะครับแล้วก็บัตรนี่นะครับก็กระจายไปตามการร่วมกิจกรรมของแต่ละที่เพราะฉะนั้นวันนี้ไม่ต้องเสียสตางค์เลยครับไปร่วมกิจกรรมแล้วก็ได้บัตร
ค่ะ อืม
ไม่เกิน 30,000 คนที่จะอยู่ในสนามฟุตบอลร่วมกันครับ
ค่ะ ค่ะ PSY ก็จะมาเมืองไทยวันที่ 27 นะคะ
ใช่ครับแล้วก็แสดง
ค่ะขอบพระคุณ
28 ครับ
28 นะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ
ยินดีครับขอบคุณมากครับ
ขออนุญาตนั่งข้างบนพี่นั่งข้างล่างเลยนะ
ขอบคุณเด็กๆด้วยนะจ๊ะ
ขอบคุณเด็กๆนะคะ
เต้นอีกรอบนึงลูกอ่ะ
นะฮะงานของทรายนี่จัดที่สเตเดียมของ SCG เมืองทองธานีนะฮะเดี๋ยวเราปิดเบรกนี้นะครับเอาอีกสักครั้งนะครับช่วยเปิดให้หน่อยครับเดี๋ยวกลับมาครับ เอาเต็มที่เลยลูก
강남.